เดือนเพ็ญสวยเย็นเย็นอลาม นภาแจ่มนวลนุ่งงามเย็นชื่นโนยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยงาม เร ไล ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าคำ
ศรีอารยะก็คือบ้านเรือนชาติรำถวายมือพ่อสีเทพคือสารน้องเดชตำนานพ่อองค์ทองบูชา มาละเด้อมาละนา มาละเด้อมาละนาเที่ยวนา ตลาด200 ปีประวัติศาสตร์เรานี้ มา
เทพผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่มนุษย์เฝ้าสักการะเพื่อความสมปรารถนา สีเทพ ศูนย์รวมที่สุดแห่งพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ หลักฐานความรุ่งโรจน์ของศาสนาและความเชื่อ ปรากฏอยู่ณที่นี้มานานนับพันปี หลากเทพหลายยุค สลักสถิตณสถานสักการะ ด้วยศรัทธาแรงกล้า และภูมิปัญญาล้ำเลิศทุกเชิงช่าง ลุ่มแม่น้ำป่าสักจึงเป็นอาณาจักรของสิ่งมหัศจรรย์ข้ามสหัสวรรษ ที่กลายมาเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรม และศิลปวัฒนธรรมที่มีคุณค่าตลอดกาลของมวลมนุษยชาติ เมืองโบราณสีเทพ ที่นี่คือเมืองขนาดใหญ่ มีการตั้งถิ่นฐานอยู่ต่อเนื่องหลายยุคสมัย ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีชุมชนอยู่อาศัยกันมาตั้งแต่ยุคเหล็ก ชัยภูมิที่ตั้งเอื้อให้เป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญของภูมิภาค สะท้อนให้เห็นความเชื่อมโยงและความรุ่งเรืองของดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สู่ความรุ่งเรืองโดดเด่นสมัยทวารวดี และอยู่ต่อเนื่องมาจนถึงอารยธรรมขอมโบราณ หลักฐานทางโบราณคดีและงานศิลปกรรมที่ปรากฏนี้ มีรูปแบบผสมผสานศิลปะแบบอินเดียและงานช่างท้องถิ่นจนกลายเป็นรูปแบบเฉพาะของสมัยทวารวดี สะท้อนคติความเชื่อจากอินเดีย ทั้งศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทและมหายาน พื้นที่เกือบ 3,000 ไร่ของเมืองโบราณศรีเทพแบ่งเป็นเมืองในกับเมืองนอก เมืองในมีพื้นที่ 1,300 ไร่ ปรากฏหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ อายุประมาณ 1,700 ปี และกลุ่มเขาคลังนอก เขาคลังนอก พุทธสถานสมัยทวารวดี ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พบในประเทศไทย และมีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์มากที่สุดในวัฒนธรรมทวารวดี ดังจะเห็นชุดฐานบัวก่อด้วยศิลาแลง มีบันไดขึ้นลงทั้งสี่ด้าน ที่ฐานประดับอาคารจำลองงานศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดีย ส่วนยอดสันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ทรงระฆัง มีลานประทักษิณสำหรับประกอบพิธีกรรม มีเจดีย์ขนาดเล็กตั้งอยู่ในแนวแกนทิศทั้งสี่ ซึ่งเป็นแนวคิดแบบมณฑลจักรวาลตามคติความเชื่อของพุทธศาสนาแบบมหายาน แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความศรัทธาอันแรงกล้าและความมั่งคั่งของผู้คนในสมัยนั้น ทำให้เกิดสถานที่อันยิ่งใหญ่ เสมือนเป็นตัวแทนความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้า และศาสนาของเมืองศรีเทพในอดีต ส่งผ่านมาสู่ผู้คนในยุคปัจจุบัน อีกความมหัศจรรย์ของดินแดนศรีเทพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คือเมื่อใครได้มายืน ณ จุดแกนกลาง แล้วหันหน้าไปยังทิศตะวันตก จะมองเห็นเขาธมรัต ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่มีรูปปั้นพระพุทธรูป พระโพธิสัตว์ สมัยทวารวดี แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นแนวคิดในการออกแบบอย่างแยบยลของคนสมัยนั้น ดินแดนแห่งศรัทธาและอารยธรรมเดิมแท้แห่งเมืองโบราณศรีเทพ ปรากฏให้เห็นโดยสมบูรณ์ ด้วยโบราณสถาน วัสดุ และองค์ประกอบทางศิลปะที่โดดเด่นและหาได้ยาก ผ่านการบูรณะและอนุรักษ์ตามหลักวิชาการอย่างสมบูรณ์ด้วยความระมัดระวัง เพื่อส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า โดดเด่นเป็นเลิศในระดับสากล ควรค่าแก่การสถาปนาขึ้นเป็นมรดกโลก ให้มนุษยชาติได้จดจำและภาคภูมิใจ